เหลือผู้หญิงแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเขา
คนค่ะ
เฮ้ยแฟนมึงสวยนี่หว่า
เออ เดี๋ยว
ใครคะ
อันนี้เพื่อนผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่อันนี้ก็เพื่อนเหมือนกัน
สวัสดีครับ
นี่เพื่อนเธอเหรอ
ใช่เป็นเพื่อนฉันเอง
หน้าคุ้นๆนะ
เดี๋ยวไอไอคนนี้ฉันฉันเชื่อว่าเป็นเพื่อนมึง มันนี่เลยอะไรอะไรมึงเป็นใคร
อะไรอ่ะ
ไอไอชาติชั่ว ต่อยกูเลยอีสัตว์ อ้าว
เฮ้ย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 เมื่อกี้แล้วพี่แน็กพี่แน็กพี่แน็ก
ไอ้เหี้ย
ต่อยผู้หญิง
ขอบคุณนะคะ
สรุปคุณรู้จักกันใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ผมเพื่อนกันเมื่อกี้นี้เห็นเพื่อนหนีมา ใครก็ไม่รู้
มึงคือไอ้ที่แต่งตัวอัปลักษณ์อัปลักษณ์ไหม
คุณ
ใช่ที่ไหนแล้วโอ้โหเดี๋ยวผม
ขอบคุณอานะคะ
ใช่
กูว่าใช่เพราะคิ้วมึงไม่มีแล้ว
ขอบคุณคุณแม่อา
เขียนเพิ่ม
นวล
ขอบคุณนะคะ
คุณรู้จักกันใช่ไหมคะ
นวลจันทร์จ๋า
ไม่ครับ
หลังจากนี้ให้พี่มังคยอเป็นคนดูแลนวลจันทร์เองนะจ๊ะ
บอกมา
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงกัน จะดูแลฉันไหวเหรอ ขอบคุณนะคะ
ไหวสิ ขอบคุณครอบครัว เอ็น อาร์ ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันวันที่สิบหก นะครับ วันที่สิบหกเจอกันนะจ๊ะ
เจอกันที่ไหนเล่า
ลพบุรี โอ้ คนดีฟังคำพี่อ่อนอ่อนพี่มาขอวิงวอนฟังพี่ก่อนจะได้ ไหมดีเกี่ยวกับหญิงใด ห่วงห่วงดังดวงฤทัยพี่จึงได้ เอ่ยนำคำ
คารมของพี่ช่างคมยิ่งนักนี่หรือพระเอกสุดน่ารักน้องยังไม่อยากจะช้ำไม่อยากจะลองกับพวกนักร้องนักรำถ้าน้องนะน้องลองคำน้องก็จะช้ำและไทย
โถ แม่คุณเป็นบุญของพี่ยิ่งนักอยากจะถามอยากจะทักให้พี่ได้รักได้มั่นหมาย
จริงหรือเปล่า
เป็นคู่ชีวาเปรียบเหมือนตาที่รักยายเปรียบเหมือนบ่าวที่รักนายแม้นใกล้ตายจะไม่ห่างกัน
ถ้าฟ้ามีดาว
ก็ต้อง มีเดือน
หากมีเรือ
ก็ต้อง มีฟ้า ใจพี่เหมือนเพชรเหมือนจะเด็ดที่รักจันทรา
เมื่อมีดาวรักบทสบาย
เหมือนดังสีดาอยู่คู่พระราม
พูดจริงหรือเปล่า จะเชื่อใจได้สักแค่ไหนกันเชี ยว เป็นนางเหรอ เจ้าเล่ห์นักนะ
ลำหน่อยลำ
โอ้ คนดีฟังคำพี่อ่อนอ่อนพี่มาขอวิงวอนฟังพี่ก่อนจะได้ไหม พี่รักเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับหญิงใด ห่วงห่วงดังดวงหรือไทยพี่จึงได้ เอ่ยนำคำ
ฟังคารมของพี่ ฉันคมยิ่งนักนี่หรือพระเอกสุดน่ารัก น้องยังไม่อยากจะช้ำไม่อยากจะลองกับพวกนักร้องนักรำถ้าหนูนะน้องลองคำน้องกลัวจะช้ำและไทย
โถ แม่คุณเป็นบุญของพี่ยิ่งนะ
ทำไมล่ะ
อยากจะถามอยากจะทักให้พี่ได้รักได้มั่นหมายเป็นคู่ชีวาเปรียบเหมือนตาที่รักยายเปรียบเหมือนบ่าวที่รักนายแม่ใกล้ตายจะไม่ ห่างตา
ไม่ได้
ก็ต้องมีเดือน
ถ้าหากมีเรือน
ก็ต้องมีฟ้า ใจพี่เหมือนเพชร เหมือนจะเด็ดที่รักจันทรา
เหมือนหนาวรักหมดสบาย
มันดังสีดา อยู่คู่ พระราม
นี่
เอาจุ๊บจุ๊บ
ทำท่าอะไร
นวล
ขอสักเพลงได้ไหม
อะไร
ฮะ
ขอสักเพลงได้ไหม
เอาเพลงอะไรอ่ะ
ขอสักเพลงหนึ่ง ของใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูก่อนของใคร
ของเขาของเขา
ของหนูของหนู
เรื่องตังค์ไม่ไรนะช่วงนี้
แหมเรื่องตังค์ไม่ได้เลย